สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์ลาว VIP นะครับ <laughs> ลาว VIP ของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะครับลาว VIP ก็คือลาวรอบดึกนะครับลาวรอบดึกจะออกเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้เข้าไหมให้789โอ้ยมันมา06กับ01ไปเข้าชุดวินนะ เข้าชุดวินนะครับชุดวินให้789 01 2 3 4นะครับเข้าชุดวินทั้งบนทั้งล่างเลย01กับ06เข้าหมดเลยนะครับต้องระมัดระวังชุดวินด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเอาทั้งหมดนี่แหละมาเทียบกันแล้วก็พิจารณาดูนะครับประมาณนี้ทั้งชุดวินช่วงตัวเด่นนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรนะครับขอให้เด่นมานะขออย่าให้ แบบวันนี้นะแบบเมื่อวานนี้นะ789นะครับ789เมื่อวานนี้ก็789นะวันนี้ก็789อีกนะ ใครชอบก็จัดไปนะครับ7117 7227 7337 7447 7557 8118 8228 8338 8448 8558นะครับถ้า9มาล่ะ 9123นะครับถ้า9มานะ ครับประมาณนี้นะครับมาจดเอา ตัวโตๆขึ้นนะครับ ขอเน้นที่8แล้วกันวันนี้นะเน้นที่8นะครับ8 1 2 3 1 2 3อยู่ข้างหน้านะครับประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ 3 ทุ่มครึ่งขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเน้นที่8ใช่ไหม8ตรงนี้นะครับตูดวิ่งนะ ตูดวิ่งนะครับส่วน7ใครชอบก็ส่วนนี้นะครับ9คือตัวทางเลือกนะครับอันนี้คือชุดวินนะครับประมาณนี้นะครับเราเน้นที่8เราก็ดูที่8เป็นหลักนะครับ เอา8ไปรูดไปวิ่งนะ ครับตามนี้เลยนะครับลาว VIP ก็มีตามนี้กันแล้วกันนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะ ขอบพระคุณมากๆครับ นะครับ ให้เวลาจดแป๊บหนึ่งนะครับ เอามือแตะวิดีโอให้มันหยุดไว้นะครับหยุดแล้วพักไว้ครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับดูนะครับ เน้นส่วนนี้นะเด่นสุดนะเอา จดเอานะครับ จดเอานะครับ ชวนชอบค่อยจดเอานะครับตามนี้ก็แล้วกันเนาะ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ